ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการนมัสการพี่น้องทุกคนก็ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าของเรานะคะได้พบพระเจ้าในวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราที่จะเป็นผลเป็นพรเหมือนพระคัมภีร์ที่พระองค์ทรงอยากให้เราศึกษาให้เราเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์รู้ว่าพระองค์อยากให้เราเป็นแบบไหนอยากให้เราที่จะเติบโตอยากให้เราที่จะไม่เป็นเด็กที่เราจะไม่ถูกซัดไป เหมานะคะที่เราจะ มีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติและรับใช้เราจะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องมีพระวจนะคำของพระองค์ที่จะเป็นคู่มือในการรับใช้เป็นคู่มือที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคเข้ามามากมายที่อยู่ในชีวิตในแต่ละวันของเรานะคะก็ให้เราที่จะเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะคำในการที่เราจะศึกษาเล่าเรียนที่จะให้เรารู้ รู้ลึกและใคร่ครวญนะคะใคร่ครวญว่าพระองค์ชอบอะไร เกลียดอะไรพระองค์จะบอกเราสอนเราในพระคัมภีร์หมดเลยนะคะและเราจะ พระพรต่างๆพระองค์ก็จะเทลงมาเทลงมาเหนือชีวิตพี่น้องเราทุกคนนะคะถ้าเรา แสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์จริงๆนะคะการอัศจรรย์การพยากรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรง มีอยู่ในพระคัมภีร์หมดแล้วนะคะแล้วก็จะผ่านชีวิตของเราในวันนี้พระพรที่มาจากพระองค์จะไม่ขาดหายไปจากเรานะคะเหมือนวันนี้ที่เราจะมารับพระพรที่มาจากพระองค์ที่เราสามารถที่จะแบ่งปันไปกับพี่น้องเพื่อนบ้านของเราได้ในวันนี้นะคะที่เราจะถวายเกียรติและให้พระสง่าราศีของพระองค์ที่จะ อยู่ในเราและเปล่งประกายออกไปหาพี่น้องเราทุกคนนะคะเพราะว่าของการอัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าไม่เคยลืมพันธสัญญาในทุกอย่างที่พระองค์สัญญาไว้กับเราพระองค์ไม่พระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่โกหกนะคะแต่เราเนี่ยชอบโกหกพระเจ้าอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะมาโบสถ์วันอาทิตย์แต่เราบอกว่าเนื้อหนังของเราดึงเราไว้การงานของเราดึงเราไว้ฉุดเราไว้นะคะไม่ให้เรามาหาพระองค์มา พบพ่อของเราพระเจ้าพระเจ้าบอกกับเราว่า เราเป็นธิดาเป็นโอรสของกษัตริย์ อย่าให้ความทุกข์ของเราอยู่เหนือปัญหานะคะอย่าให้ความทุกข์เข้ามาอยู่ในใจเราอย่าเอาความทุกข์เข้ามาในชีวิตของเราเพราะว่าถ้าเราทำแบบถ้าเรารับเอาความทุกข์นั้นก็จะอยู่ในชีวิตของ เราจริงๆนะคะ
อ๋อ
พระเจ้าบอกเราว่าให้เราเข้มแข็ง
เห็นไหม ถ้าเขียนจดหมายส่งกลับ
อย่าร้องไห้
เสร็จแล้วพอเทศนา
พระเจ้าไม่ชอบคนอ่อนแอนะคะพระเจ้าบอกเราให้เป็น
ก็ส่งไปให้ เพราะว่า
ลูกที่เข้มแข็งเป็นทหารที่สามารถต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาได้นะคะ
ใน memory มันจะ ส่งกลับให้ด้วยเหรอ
เพื่อเราจะเป็นภาชนะที่พระองค์จะใช้การได้นะคะ เพื่อเราจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้นะคะ เพื่อเราจะ พระองค์จะใช้เราในตามน้ำพระทัยให้เราที่จะเติบโตนะคะ ก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคนสำหรับพระพรวันนี้ข้าพเจ้าขอแบ่งปันก่อนนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการเลี้ยงดูนะคะ ถึงฝนจะตกก็เราจะไม่หวั่นไหว เพราะยังไง ฝนมันก็ไม่ได้ตกตลอด ทุกช่วงฤดูหรอกค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมีฤดูกาลมันก็จะผ่านไปเหมือนความทุกข์ยากของเรานะคะ ทุกอย่างวันนี้เรามีแต่พระเจ้าจะให้เข้ามาเป็นบททดสอบเราว่าเราจะผ่านความทุกข์ยากไปได้ไหม เพื่อเราจะเป็นคนที่จะเติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายกายภาพนะคะ ขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะเป็นภาชนะให้พระองค์ใช้ได้จริงๆนะคะ และเป็นผลจริงๆนะคะ เป็นผลที่สามารถให้คนอื่นเก็บกินได้นะคะ ไม่ใช่กินอยู่คนเดียวนะคะ พระเจ้าไม่ชอบแบบนั้นหรอกค่ะ สามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นได้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูที่มาจากพระองค์ในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นพยาน การอัศจรรย์ของพระเจ้ามีจริงๆนะคะ พระเจ้า ข้าพเจ้าได้ไป งานที่คุณหารนะคะ สองวัน ขอบคุณพระเจ้า การสำแดงของพระเจ้า ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้การสำแดงที่มาจากพระเจ้า เราจะไม่เข้าใจว่าพระเจ้าตรัสอะไร ผ่านพระวจนะคำในวันนั้น ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ศึกษาเล่าเรียน การสำแดงผ่านบุคคลนะคะ ผ่านพระวจนะ ผ่านผู้เผยพระวจนะในวันนั้น พระเจ้ารู้ ขนาดข้าพเจ้าทะเลาะกับคุณพ่อประสิทธิ์อยู่ที่บ้าน พระเจ้ายังรู้เลยนะคะ มีพยานได้นะคะ อู้เป็นพยาน คุณชัยศักดิ์เป็นพยานได้ พระเจ้าไม่อยากให้ลูกของพระองค์ทะเลาะกันนะคะ พระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นแบบนั้น พระเจ้าอยากให้เรามีความรัก มีความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขนาดข้าพเจ้าทะเลาะอยู่ที่บ้าน แต่พระเจ้าอยู่ ที่โบสถ์ พระเจ้ารู้ พระเจ้ารู้ พระเจ้าบอกว่าอย่าทะเลาะกัน อย่า อย่า ใส่อารมณ์ อย่ามีความโกรธ อย่ามีความโมโหฉุนเฉียว เพราะว่าพระเจ้าบอกว่า พระพรที่พระเจ้าจะให้กับเราน่ะมีมากมาย แต่พระองค์ให้ไม่ได้ ลูกยังเป็นเด็ก ลูกยังทะเลาะเบาะแว้งกัน ลูกยังไม่รักกันเลย แล้วพระองค์จะ บังคับบัญชาพระพรลงมาได้ยังไง ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนั้นสำหรับการสำแดงที่ผ่านผู้เผยพระวจนะ ผ่านบุคคลให้เรารู้ว่า แม้เราเราเป็นอะไรแต่พระเจ้ามีตา พระเจ้าไม่ได้ตาบอดนะพี่น้อง พระเจ้ามีหูได้ยิน มีตาที่มองเห็นว่าลูกพระองค์ทำอะไรอยู่ ว่าลูกพระองค์เป็นยังไง ให้เราดำเนินตามน้ำพระทัยพระองค์นะคะ และพระพรพันธสัญญาต่างๆ พระเจ้าจะให้เองนะคะ เหมือนข้าพเจ้าไม่ได้กรีดยางมา อาทิตย์หนึ่ง แต่ ไปปักลงอย่างน้ำมันออกมาจากไหนพี่น้อง ถ้าพระเจ้าบังคับเหมือนพระพรได้นะ พระเจ้าให้เรานะคะ พระเจ้าไม่ให้เราขัดสนนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์มีจริงๆ การสำแดงเราเห็นแล้ว และพันธสัญญาของพระองค์ก็มีอยู่ในพระองค์นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ที่เราจะศึกษาและเล่าเรียนให้เราจะเป็นคนที่ใช้การได้จริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับพระพรนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ มีไหมคะ ถ้ามีเชิญค่ะ มีไหมคะ อ่า อ่าคุณแม่สว่างนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ อ่าสำหรับ ความเจ็บป่วยพระเจ้าจะรักษานะคะ ให้เรามีความเชื่อนะคะ ให้มีมีความเชื่อจริงๆนะคะ แม่แม่สว่าง ขอบคุณพระเจ้านะคะ
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าให้ สุรษาแข็งแรง ฮาเลลูยาให้มาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ พระองค์รักษาพระองค์ดูแลให้มาสรรเสริญในโบสถ์คริสตจักรของเรา ฮาเลลูยาให้ อธิษฐานให้ด้วยให้อาจารย์ ฮาเลลูยานี่ให้ออกมันร้อนโตร้อนโตทั้งหมด
ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้ารักษา อาการปวดแสบปวดร้อนในภายในพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้ารักษาขอการอัศจรรย์ขอความเชื่อของแม่ที่ติดตามพระองค์จะได้รับความเชื่อพระองค์พระเจ้า ขอให้ตามองเห็นพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเปิดตาใหม่ให้คุณแม่ด้วยในนามพระเยซูอาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ถ้าเราเชื่อว่าเราหายเราก็จะหายจริงๆนะคะ เพราะพระเจ้า ฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่เหนือ สรรพสิ่งในบนโลกนี้นะคะ ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาพระเจ้าก็รักษานะคะ มีไหมคะ มีไหมคะ ขอต้อนรับผู้ที่มาใหม่วันนี้นะคะ ถึงเก่าก็ก็ใหม่นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่มาก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรให้ที่จะอยู่รับใช้คุณอุคุณสร้อยศักดิ์นะคะน้องสาวน้องเขยนะคะที่มาในวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรที่จะ รับใช้ด้วยกันนะคะให้เราไม่ว่าเราจะเป็นยังไงพระเจ้ารู้ทุกอย่างในวันนี้นะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรมีไหมคะจะแบ่งปันไหมคะ
คนมาใหม่มีอะไรแบ่งปัน
มีไหมคะถวายเกียรติพระเจ้านะคะเชิญนะคะ อ่าขอบคุณพระเจ้านะคะอ่า
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็ไม่ใช่คนใหม่ที่นี่นะครับก็เป็น สสมาชิกเก่านะครับแต่ก็ในช่วงจังหวะชีวิตที่พระเจ้าที่จะใช้งานเราให้เราไปมีประสบการณ์กับพระองค์ในต่างถิ่นในต่างที่นะครับเราก็มีโอกาสที่จะพาลูกชาย ลูกสาวที่จะเข้าโบสถ์นะครับเข้าเส้นทางของพระเจ้านะครับ เนื่องจากว่าเขาอยู่คนละที่กันพ่อแม่ก็เลยต้องตามดูแลนะครับก็ต้องไปหาโบสถ์หาสถานที่ที่ใกล้ที่จะเขาทำงานนะครับก็เลยได้ติดตามเข้าไปนะครับก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วพระเจ้าก็มีเวลาสำหรับทุกคนจริงๆนะครับเพราะว่าเวลาพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของเวลาให้มีเวลาเช้ามีเวลาเย็น เนาะเราเห็นชัดเจนฉะนั้นเราก็วางใจเชื่อและวางใจว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเราทุกคนเสมอ บางทีก็ต้องรอคอยอย่างเช่นกษัตริย์ดาวิดเมื่อถูกเจิมแล้ว ก็ผ่านไปถึงสิบสามปีกษัตริย์ดาวิดจึงได้ครองราชย์เหมือนกับโยเซฟก็ได้ ไปติดคุกลำบากตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีจนถึงสามสิบปีก็ก็ได้จึงได้เปลี่ยนสถานะเนาะเราก็เห็นชัดเจนว่าพระเจ้ามีเวลาสำหรับทุกคนอย่างเช่นว่าอับราฮัมพระเจ้าได้ทรงเรียกตั้งแต่อายุเจ็ดสิบห้าปีก็ผ่านไปถึงเกือบจะร้อยปีถึงถึงเป็นผู้ได้รับพรนะครับวันนี้เราก็เช่นกันนะครับพระคัมภีร์ก็เป็น บทเรียนไม่เป็นแผนที่นำทางชีวิตของเราว่าเราก็ไม่ได้แตกต่างกับชีวิตผู้คนในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเราฉะนั้นเราก็ต้องอดทนรอคอยในบางช่วงในบางเวลาวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับและรู้สึกภูมิใจรู้สึกเป็นการถวายเกียรติพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้มาก็ดีใจกับพี่น้องทุกคนที่เห็นหน้าก็ยังมั่นคงกับพระเจ้ายังไม่ได้ห่างหายไปไหน รวมทั้งผู้ที่ไม่ได้มาเราก็ มีจิตใจก็เชื่อว่าพระเจ้าจะยังดูแลเขาอยู่ดูแลพี่น้องเราทุกคนอยู่ ไม่ว่าจะไม่ได้มาอาจจะไปมีภาระต่างๆการรับใช้ต่างที่นะครับเมื่อเราเคยรับใช้ร่วมกันก็เชื่อว่าพระเจ้าจะอยู่กับเขาด้วยอยู่กับเราด้วยที่นี่นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับฮาเลลูยาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการหนุนใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะเรา เป็นพี่น้องกันนะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องเรานะคะถ้าไม่มีเราก็จะเป็นช่วงถวายทรัพย์นะคะขอพระเจ้าเมตตา
เราจะเดินในทางของพระเยซูพระเยซูเราลองด้วยกัน มีพระองค์คอยดูชีวิตของเราชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุขได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่งโอ้ แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวจะไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เชิญเชิญอธิษฐานเผื่อทรัพย์นี้ด้วยกันครับ
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา วันนี้ลูกสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ ตามพระประสงค์ตามแผนการที่ดีเลิศที่มีต่อประชากรพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าข้า วันนี้ลูกได้นำทรัพย์บางส่วนได้ถวายกับพระองค์เข้าสู่ท้องพระคลังของพระองค์ข้าแต่พระเจ้า ขอทรัพย์นี้ที่จะเกิดผลฮาเลลูยาตามราชกิจการงานของพระองค์ ตามพระประสงค์ของพระองค์ขอพระเจ้าที่จะอวยพรทุกมือที่ยื่นถวายรวมทั้งผู้ที่ยังไม่ได้ถวายก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรเขาด้วย ที่เขาจะมีทรัพย์ในอนาคตในชีวิตของเขาที่เขาจะวันหนึ่งที่เขาจะได้เข้ามาถวายแก่พระเจ้าโดยการถวายทรัพย์โดยการถวายตัวของเขาเพื่อรับใช้ ขอพระเจ้าอวยพรฮาเลลูยาทุกมือทุกชีวิตทุกจิตวิญญาณที่ถวายด้วยใจสัตย์ซื่อที่ถวายด้วยใจยินดีที่ถวายด้วยใจกว้างขวางที่ถวายด้วยใจขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะลูกสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์สำหรับทรัพย์นี้ในพระนามพระเยซูอาเมน
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่ร่วมรับใช้ นะครับพี่น้องตบมือต้อนรับอย่างเป็นทางการกับคุณต้อยศักดิ์และก็คุณอุ๊นะครับก็ ลูกๆและหลานทั้งสองคนสามคนนะครับวันนี้ก็เป็นความอบอุ่นแล้วก็เด็กๆเข้ามาร่วมกันนะครับ ฮาเลลูยา พี่น้องเราร้องเพลงเราจะเดินในทางพระเยซูวันนี้ก็ยังเทศนาในซีรีส์เดิมนะครับต่อเนื่องก็คือว่าทางพระเจ้าทางพระเยซู วันนี้เราตัดสินใจเชื่อพระเจ้าแล้วแล้วเราตัดสินใจที่จะเดินในทางพระเจ้าแล้ว สำคัญก็คือว่าเรามีพระเยซูเป็นเป้าหมายและผู้ที่เดินเคียงข้างเราเอเมน นะครับตอนที่หนึ่งก็คือว่า ตอนที่หนึ่งสำหรับเรื่องของทางพระเจ้านะครับก็คือว่าสิ่งที่เราต้องมีและต้องใช้เมื่อเราเดินในทางพระเจ้าอันนี้สรุปให้พี่น้องฟังสำหรับคนที่ไม่ได้มาและไม่ได้ยินนะครับก็คือว่า สรุปทางที่เราจะเดินในในพระเจ้าเมื่อเราเดินในพระเยซูก็คือว่าเราจะต้องมีต้องใช้อะไรสามสิ่งในตอนแรกนะครับสามสิ่งในตอนแรกที่เราจะต้องมีและต้องใช้ก็คือ อันที่หนึ่ง นะครับไม้กางเขน ความเชื่ออันที่สองสมอ คือความหวัง นะครับอันที่สามคือหัวใจ คือความรักเราต้องมีสามสิ่งนี้เมื่อเราจะเดินในทางพระเจ้าอาเมน และคำถามในตอนแรกคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่กำหนดทิศทางของชีวิต เราอะไรกำหนดเป้าหมายในชีวิตของเราตอน สามอาทิตย์ก่อนบอกว่า ถ้าคนไม่เชื่อพระเจ้าก็บอกว่าเงินใช่ไหมเป็นตัวกำหนดการเดินทางแต่เมื่อเราจะเดินในทางของพระเจ้าแล้วสามสิ่งเนี่ยที่จะกำหนดเป้าหมาย ในชีวิตของเราปลายทางในชีวิตของเราเนี่ยคือความเชื่อความหวังและก็ความรัก อาเมนความรักใหญ่ที่สุดนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เรากำหนดเป้าหมายหรือปลายทางในชีวิตของเราคือแผ่นดินพระเจ้าคือกางเขนที่เราจะแบกและเดินไป อันที่สองเมื่อเราจะเดินในทางพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่ เราจะต้องมีและต้องใช้ มีและต้องใช้เราต้องมีใช้ตอนไหนครับตอนที่เราเจออุปสรรคอันที่สองยังอย่างไร เมื่อเราเดินในทางพระเจ้า เราจะเจออุปสรรคอย่างแน่นอน อาเมน อุปสรรคในชีวิตของเราในการติดตามของพระเจ้าในชีวิตของเราเนี่ยอุปสรรคเนี่ยเมื่อเราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ย การที่เราไม่มีแรงจะก้าว ไปหาเป้าหมายอย่างชัดเจนนั่นเป็นอุปสรรคอย่างร้ายแรงนะครับเป้าหมายในชีวิตของเราวันนี้แท้ที่จริงเมื่อเราเดินในทางพระเจ้า ทางพระเจ้าเป็นทางที่แคบ และ มันเดินยากลำบาก ใช่ไหม ทางพระเจ้าเดินเดินยากลำบากมันจะต้องเผชิญกับการข่มเหง การทนทุกข์ อยู่ตลอดเวลา จะต้อง ข่มอกข่มใจ ระวังระวัยจิตใจอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ท้าทายเมื่อเราเดินในทางพระเจ้าและเราต้องเจอคือคือเนื้อหนังเป็นอุปสรรคฝ่ายวิญญาณ เราจะทำยังไงให้เนื้อหนังเป็นตัวส่งเสริมฝ่ายวิญญาณได้ ฮาเลลูยาเราเคยแต่บอกรู้บอกว่าเนื้อหนังมันขัดขวางฝ่ายวิญญาณวันนี้เราจะมาเป็นคริสเตียนแนวใหม่ ที่เราจะเรียนรู้ว่าเนื้อหนังสามารถส่งเสริมฝ่ายวิญญาณให้เราไปถึงเป้าหมายนั่นคือแผ่นดินสวรรค์และอยู่กับพระเจ้าได้ เนื้อหนังก็คือถ้าถ้าถอดบทเรียนที่พระเยซูทรงถูกทดลองใช่ไหมครับก็คืออาหาร อันที่หนึ่งอำนาจอันที่สองแล้วก็ ตัณหาอันที่สาม นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ ที่เราจะต้องก้าวข้ามให้ได้อาหารอที่หนึ่งอาหารอที่สองอำนาจอที่สามคืออยากได้ จึงไม่สามารถติดตามพระเจ้าได้อย่าง บริบูรณ์เรียกว่าอย่างอย่างสะดวกสบายทั้งที่สามารถไปได้แต่มันจะไปไม่ได้ทั้งที่สามารถมานมัสการพระเจ้าได้แต่มาไม่ได้เพราะติดปัญหาของเนื้อหนัง วันนี้เรารู้แล้วว่าการเดินในทางพระเจ้า เราจะต้องมีต้องใช้คือความรัก ความเชื่อ ความหวัง และเราจะเจอแน่นอนก็คือตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของอำนาจและอาหารนะครับที่เราจะต้องผ่านให้ได้ในชีวิตของเราอันที่สามประเด็นนี้อาจจะสำคัญ และหลายคนรู้ว่า รางวัลในอนาคตมันดี สิ่งที่จะได้รับในอนาคตมันดี จึง สามารถก้าวข้ามอุปสรรค ปัญหาในชีวิตให้ไปถึงปลายทางได้ หลายๆคนล้มเหลว ในการดำเนินชีวิต เพราะว่า เป้าหมายไม่ชัดเจนเพราะว่า สิ่งที่จะได้รับ ไม่ชัดเจน หลายคนล้มเลิกกลางทาง วันนี้เรามาเป็นผู้เชื่อพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนที่ติดตามพระเจ้าและตัดสินใจเดินในทางพระเจ้า เราเรารู้แล้วว่าการเดินในทางพระเจ้าเราจะต้องรู้รู้ว่าเราเดินพระเจ้าแล้วได้อะไร ได้อะไรถามตัวเองเดินในทางพระเจ้าได้อะไร พี่น้องลองถามตัวเองเดินในทางพระเจ้าได้อะไรมาโบสถ์ได้อะไร มานมัสการพระเจ้าได้อะไรถามเหมือนคนบาปใช่ไหม ไปไปนู่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ได้อะไร วันนี้ถ้าความชัดเจนเมื่อเรามาหาพระเจ้าแล้วเราชัดเจนว่าเราได้อะไรเมื่อมาหาพระเจ้า แล้วสิ่งที่เราได้ มันทรงคุณค่า มันมีมูลค่า มันมีสง่าราศีแล้วเราจะตัดสินใจมานมัสการพระเจ้า แม้จะพาฝน หนัก แม้จะพาพายุแม้จะพาขี้โคลนมาแต่เรารู้ว่ามาหาพระเจ้าแล้วได้อะไร พี่น้องตอบได้ไหม ชาวบ้านเคยถามท่านไหมว่าวันอาทิตย์มาโบสถ์แล้วได้อะไร
อุ้ย
วันนี้มันจะต้องจุใจเรา คำตอบที่เราต้องตอบตัวเราเองได้หรือบางครั้งคำตอบที่เราจะสามารถตอบเพื่อนบ้านได้ว่ามาหาพระเจ้าแล้วได้อะไรทำไมถึงยังมาหาพระเจ้า